น้ำใช้แต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอิหยังก็เอาน้ำอันนี้ก็ได้
อืม หลายอันว่า ขวดเข้าแล้วนะพี่น้องเอ้ย
อืม
หลายคักหลายแน่เด้ จักไผรวบแน่บ่จัก
มันดนเลยนะ
มันโดนแน่ เอ้าพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องอ่าเปิดภาพมาก็มาอยู่เฮือนแม่ปุ้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเรากำลังเฮ็ดหยังบ่รู้กุ๊กกัวอยู่เนาะ
สบายดี
สบายดีแม่ปุ้ง
โดย
สบายดีแม่ โดย เฮ็ดหยังนี่เอ้ย
กำลังชีดังไฟหนึ่งเผาไว้
กำลังสิลึงกำลังสิหนึ่งไฟ กำลังสิดังไฟหนึ่งเข้า บ่ยาวกะเนาะ มานี่อยู่ล่ะ เฮ็ดหยังกันน่ะ มาสบายดีว่าเนี่ย
สบายดีได้ไหม
สบายดี อีหล่าเฮ็ดหยังอยู่
นางเตดิน
นั่งเปอยู่ เออ มานี่มานี่ที่ไหนมาหาละบ่าวหน่อยไว้ เอออยู่น้ำปั่นทุกคนนี่ล่ะ
อยู่เดี๋ยวนี้อยู่ช่องไม่รู้ไหนเมฆมาหลินน้ำมือ
อันนี้น่ะแม่เจ้าบ่
โดย
แม่แท้ๆนี่บ่
แม่น
อ๋อ
แม่แท้
แม่แท้ๆเอาไม้ไปให้แม่เจ้าดู อ่ะนั่งอยู่ด้วยแม่แล้วสบาย
นั่งเลย
นั่งอยู่ก่อน อีหล่าชื่อหยังอีหล่า
เอ็ดดี้
ชื่อน้องเอ็ดดี้
โดย
โดย
นั่งพี่ติลูก
โอ้แม่อยู่แม่อยู่ไสเจ้าน่ะเจ้าพักอยู่ไส
แม่อยู่เทิงพูนอยู่เทิงพูน
อยู่เทิงพุ่นเจ้า
แม่นคัน คันถามเพิ่นต้องเว้าดังๆเพิ่นบ่อยากได้ยิน
อ๋อ แสดงว่า เจ้านี่ก็เป็น เป็นเอื้อยหรือเป็นน้อง ของกับน้องโมน่ะ
เป็นเอื้อย
เจ้านี่เป็นเอื้อยน้องโมบ่
แม่นเป็นเอื้อย
จักปีเจ้าน่ะ
สิบแปด
อ๋อสำคัญเนาะกับบ่ยาวพี่น้องเอ้ย อ๋อเป็นเท่ๆกันนี่บ่
แม่นแท้ๆแม่เดียวแต่คนละพ่อ
พ่อเลียวแม่เลียวบ่ แม่เลียวแต่คนละพ่อ
แม่น
เนาะ อ่า นั่งใกล้ๆก่อนพี่น้องเอ้ยเรากำลังสินึ่งข้าวเนาะ นึ่งข้าวกินกับหยังสาว
อันเบาอันจันเพิ่นซื้อไข่ไข่ปิ้งมาให้กับไก่
อ๋อไข่ทรงเครื่องเนาะ
โดย
อ่าเจ้าน่ะชื่อหยังนะเจ้า
ซื้อฝน
ชื่อพวน
โดย
ผัวได้ผัวไปไส
ผัวเพิ่นเมื่อบ้านเมื่อเกี่ยวข้าวซอยยา
อืมเพิ่นบ่ได้เคยไปเนาะตั้งแต่ไปเกี่ยวเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นบ่เคยไป
ลินรอนตอนหยานี่ก็ของเพิ่นเด้เนาะ
แม่นของเพิ่น
ของอัน
อาศัยอยู่ดินเพิ่น
อ่า เราเมื่อได้มื้อแล้วนะ
เมื่อได้สี่มื้อแล้ว
เมื่อได้สี่มื้อแล้ว
แม่น
อืมมีลูกจักคนอันพออะครอบครัวเจ้านะ
ครอบครัวจะบอกมีเจ็ดคนอ้ายเอื้อยน้องเจ็ดคน
อ้ายน้องน่ะเจ็ดคน
แม่น
น้องโมนี่เป็นผู้หล่าบ่
น้องโมเป็นผู้ที่สี่
เป็นผู้ที่สี่
แม่น
อ่าที่แม่เราป้าป้าเลี้ยงอยู่พุ่นน่ะจากจากสาเหตุหยัง
อันครอบครัวแตกแยกมาแต่เวียงจันทน์แล้วลงมาอยู่สวรรค์ ลงมาอยู่สวรรค์แล้วบัดนี้ทั้งทั้งผู้เป็นแม่ของน้องโมคุมื้อนี่ค่ะเป็นเอื้อยฮักของผู้นี้
อื
เพิ่นก็เลยแบบว่าเพิ่นบ่ฮู้จักว่าสิไปพึ่งพาไผหั้นนะเพิ่นมาแต่เวียง
ม เพราะว่าตอนนั้นเราอะตั้งหลักบ่ทันได้
แต่เพิ่น แม่นเพิ่นหอบลูกมาเพราะว่ามานำกันสามคน มานำกันสามคนสามมีน้องโมแล้วก็มีข้อยแล้วก็มีอีกน้องอีกผู้หนึ่งแล้วก็กับแม่นี่แม่เพิ่นผัดเนาะครอบครัวแตกแยกมาแต่พุ่นเพิ่นก็เลยแบบบ่ฮู้จักสิเฮ็ดแนวใดนะเพิ่นก็เลยไปหาเอื้อยฮักเพิ่น
โอ้เบิ่งให้แหน่
แม่นไปแล้วก็อาศัยอยู่นำเพิ่นแล้วบัดนี้ ฝากฝากน้องโมหั้นน้องโมก็กำลังแบบห้าหกเดือนนี่แหละนี่จำว่า
อ๋อยังบ่ซ้ำนี่ซ้ำเนาะ
แม่นห้าหกเดือน
เจ้าได้แต่ตอนนั้นจักปี
ตอนน่ะประมาณหกปีแหละเพราะว่าแม่ว่าประมาณหกปีเพราะว่าก็ยังบ่ได้ฮู้หยังหาก็มาสวรรค์ครั้งแรก
โอ้
แล้วฝากนำเพิ่นแล้วบัดนี้ทางแม่ก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะแล้วเพิ่นว่าว่าตั้งหลักได้แล้วเพิ่นสิมารับเอา
อื
แล้วบัดนี้
ม
ทางพุ่นเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็มีความผูกพันเพิ่นก็ฮักก็แพงแล้วบัดนี้ทางนี้ก็แบบ
ทางนี้ว่าสิไปเอาเพิ่นมาบ่ให้
แม่นแล้วเพิ่นเว้าว่าสิเลี้ยงให้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
เพราะว่าเพิ่นผูกพันแล้ว
แม่นแล้วก็เลยแม่ก็เลยว่าเออให้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็ดีเพิ่นเห็นเพิ่นฮักเพิ่นแพงหั้นนะ
อืม
ก็เลยว่าบ่แม่นว่าตั้งใจว่าสิเอาให้แบบว่า คือว่าจั่งหนึ่งก็คือว่าขายก็บ่แม่นแบบว่า
โอ้
ฝากฝังไว้นำเพิ่นแล้วเพิ่นฮักเพิ่นแพงแล้วเพิ่นขอเลี้ยงก็
ที่ไปที่มาเนาะ
เราก็บ่มีหั้นนะ
ที่ไปที่มาพี่น้องเอ้ยก็คืออ่าเราบ่ได้ปะบ่ได้ถิ้มเนาะ
แม่นบ่ได้ปะได้ถิ้ม
ทางน้องโมนะ อ่า
แต่คือคุมื้อนี้ใหญ่แต่เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาแม่เพิ่นก็เคยมาเล่นอยู่นี่มาหาแม่ยามบ่มีหยังก็มาแต่กี้ก็บ่มีข้าวบ่มีน้ำก็แม่มีก็ให้คันบ่มีก็ถือว่าบ่มีคือกัน
อ๋อเพิ่นก็มาอยู่แม่นบ่
แม่นมาอยู่
อ๋อๆๆๆโดยพี่น้องเอ้ยอืมตอนนี้แล้วอันเราได้อยู่ไสซะตอนนี้
น้องโมบ่
ผู้ผู้แม่นี่
ผู้แม่บ่พู้นอยู่เทิงพู้น
อยู่กับพ่อเจ้านี่บ่
บ่เพิ่นอีพ่อเสียแต่โดนแล้ว
แล้วอยู่ไผกับไผซะ
กับน้องชาย
กับน้องชายเจ้าอีกอ๋อ
แม่น น้องชาย
คือคือบ่เฮือนท่านก็คือหลังใหญ่อยู่คือบ่ย้ายมาอยู่นำกันแท้
แต่กี้ก็อยู่นำกันนี่แหละแล้วบัดนี้ เพิ่นอยากขึ้นไปอยู่พู้น
อื
ใหญ่อยู่ก็มันก็เซเบิดเลยปวกก็กัดเบิดเลยมันหลายปีเลย
ม อื
แต่บัดนี้เพิ่นอยากขึ้นไปอยู่พู้นก็ไป
ม โดย อ่าแม่ปุ้งน่ะอันเฮ็ดเวียกหยังซะแม่ปุ้งคุมื้อนี้
เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแต่กี้ได้เฮ็ดอยู่ถือผ้าท้องใหญ่แล้วก็บ่ได้เฮ็ด
ตะกี้เจ้าเฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดอยู่โรงงานยาง
นั่งใกล้ควันไฟหรือไม่บ่คนนั่ง
บ่เป็นหยังแม่อย่าดอกเป็นหยังดอก
เฮ็ดโรงงานยางอยู่หลักสิบเอ็ด
อ่า โรงงานยาง
แม่น
อ๋อ บัดนี้ละออกบัดนี้
แม่นออก
แล้วผัวได้ซะ
พวกก็เฮ็ดเวียกก่อสร้างเฮ็ดเวียกทั่วไปหั้นแหละ
ทุกมื้อนี้นะ
แม่นแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเมือบ้านเมือเกี่ยวข้าว
อืม
ซอยแม่เพิ่นหั้นแหละเพิ่นอยู่ทางพู้นก็บ่มีไผอยู่แต่สองเฒ่าคือกันทางพู้นก็
อืมบ้านหยังอันอยู่บ้านผัวน่ะ
บ้านภูหอม
บ้านภูฮอมอยู่ทางใดซะ
พู้เข้าไปทาง บ้านดงไผบ้านก็ได้ไปทางครัวเซบังไฟก็ได้เข้าไปในในพู้อีก
อ๋อ
ทางบ้านเกียงไข่บ้านผู้ไทยบ้านนะ
อาๆๆโดยโดย อันเจ้านี่มีจักคนนะลูก
ลูกบ่
ลูกเจ้าน่ะ
มีผู้ดีกับผู้อยู่ในท้องเนี่ยสองคนเท่านั้น
สองคนที่เกิดนี่เนาะ
แม่น
อืมเข้าโรงเรียนแล้วบ่อีหล่านี่นะ
เขาเลยค่ะบ่ได้ไปหลายมื้อแล้วพอเอารถเมื่อบ้านแล้วบ่มีรถไป ก็เลยพักก่อน
เอ่ อ ซุมเจ้านี่ออพยพมาแต่เวียงพุ่นบ่นี่นะ
แม่นอพยพมาแต่เวียง
อ๋อ อพยพมาแต่เวียงจนว่าบ่มีดินดอนตอนหญ้านี่เนาะ
บ่มีหยัง
อื
มามือเปล่าแม่ก็มาตั้งแต่อันนี้ก็ยังน้อยๆนึง
ม
โอ้ยแม่ก็ดังไฟอูดเนาะบัดนี้
อืม
แม่ก็เฝ้าดังแท้เนาะ
อย่าดอก
มันยับมาพี่ได้ลูก
อ่า
มานั่ง บนเย็นๆ
ตั้งแต่ไปเกี่ยวข้าวมาแต่พุ่นก็บ่ได้ไปไสได้บ่
บ่บ่ได้ไปไส
ทางนี้ก็คือสิเบิดแล้วเนาะ
แม่นทางนี้ก็แต่กี้ก็เพิ่นก็เคยไปเกี่ยวข้าวรับจ้างอยู่กับอัน ผู้ซื้อผัดผู้อ้ายผัดเพิ่นหักทางนี้บ่เคยไปจักเทื่อเพราะว่าคันบ่ได้ถือผ้าก็เฮ็ดเวียกอยู่ในโรงงานหั้นนะ
อ๋อ อืมโดยโดย
แต่เดี๋ยวนี้ไปทางพุ่นทางพี่ก็คือสิแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไผก็อยากแล้วเบิดเลยเดี๋ยวนี้
แม่นแม่น ไปตรวจไปหยังแล้วบ่เป็นผู้หญิงคือผู้ชายลูก
ไปมื้อนี้ไปมาแล้ว
เพิ่นว่าเป็น
ผู้ชาย
ผู้ชายบ่
แม่น
โอ้เดินคล่องแล้วล่ะวะ
แม่นเดือนคอง
ปุ้งๆอยู่ บ่ได้เราก็บ่ได้เมื่อเฮิงนะว่าผู้ผัวก็
บ่ คือว่าโดนๆมื้อเทื่อหนึ่งคือช่วงนี้เพิ่นเว้าว่า เกี่ยวมื้อนี้ก็น่าสิแล้วแต่ว่าก็ต้องได้ขนอีก
อ่า
ได้ขนมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นแหละมื้อ
บัดนี้จะนอนกับไผบัด
นั่นกับลูกสาวสองคนนี่แหละ
สองคนนี่บ่
แม่น
เฮาชินน่ะเนาะ
แม่น
บ่ย้านดอกติ
บ่ย้านนะ
เอ้อ อ่าผัวก็คนบ้านนี้บ่ เอ้ยบ่แม่นเนาะมื้อเกี่ยวข้าวนาพ่อกินนี่ลืม
บ่ แม่นมีเกี่ยวข้าว
อืม บัดนี้นอนตอนหญ้าทั้งผัวบ่ได้มีบ่ได้ซะ
เพิ่นก็มีอยู่มีก็พอแต่ลมเรือนเพิ่นแหละ
อืม
ทางพุ่นก็อยู่สองเฒ่าคันสิคันสิบ่เมือก็ผัดทางพุ่นก็เฮ็ดหยังบ่ได้เพิ่นก็เฒ่าแล้วเดะสองเฒ่านั่นก็
อืมโดยโดย
แต่อีกก็ว่าสิเมือนเพิ่นหักมันยากท้องใหญ่หลายทางผัดยากผัดรถจักรแหน่รถใหญ่ผัดบ่ฮอดบ้านหั้นผัดรถสองแถวก็บ่ฮอด
โดย ดินนี่ดินหม้องนี้กับดินหม้องไอ้พัดอยู่นี่คนละเจ้าแม่นบ่
แม่นคนละเจ้า
อ๋อคือชุมเจ้านี่ยังเพิ่นยังบ่ได้ว่าให้ออกให้หยังเนาะ
ยังแต่ก็บ่รู้ว่ามื้อใดดอก <laughs> ถ้าเพิ่นแจ้งมาพู้นแหละอันอยู่เทิงน่ะได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิบุกเบิกแล้วอยู่เทิงก็สิได้ย้ายมาก่อนกันคือเก่าหั้นแหละ
สิได้มาหุ้มกันอยู่พี่บัดนี้เนาะ
แม่น
อืมจักปีแล้วจะมาอยู่นี่นะแต่น้อยๆพุ่นบ่หรือแต่ว่าหรือว่าสิโยกย้ายมาอยู่นี่
ได้สิบ สิบกว่าปีนะ
ที่โยกย้ายมาอยู่นี่นะ
แม่นสิบกว่าปีนะ
ตะกี้น่ะอยู่อยู่ไสนะตะกี้
แต่กี้เช่าเรือนอยู่อยู่หลักแปดอยู่หลักแปดแหน่อยู่หลักหกแหน่เช่าเรือนอยู่
อ๋อ ตะกี้น่ะเช่าอยู่เนาะ
แม่น
อ่า
ตั้งแต่นี้ยังน้อยหาเงินยังบ่ได้แม่กับพ่อก็เช่าเรือนอยู่แบบมาอยู่นี่ก็พ่อก็เสียก็อยู่กับแม่นี่แหละ
โอ้แล้วเสียแต่โดนแล้วบ่
เสียบ่แม่นได้สิบเอ็ดสิบสองปีแล้วบ่
โอ้แต่ผู้นี้บ่ทันได้เกิดพุ่นบ่
แม่นตั้งแต่น้องชายหลาหากะย่างผู้น้องชายหลาผู้ไปเกี่ยวข้าวผู้น้อยๆ
อืมผมแดงๆอะบ่เอาน้องเจ้าบ่เพิ่นน่ะ
แม่น แม่นผู้อัน
อืม
เฮียงกับกุกกี้อิหยังนี่
โดยโดยอ่าเนาะพี่น้องเอ้ยก็คือทางแม่น้องหมูเนาะอันนี้ก็เราบ่ได้คิดว่าเป็นแม่ลูกกันนะเจ้าสองคน
<laughs>
อ๋อเป็นแม่ลูกกันแท้ๆเนาะลุงเฮิมนั่นมาแท้พี่น้องเอ้ยขนมเนี่ยเอามาลุงเฮิมหลาย <laughs> เรายังบ่มาจักเทื่อเราเข้ามาแล้วบ่
ยังเราบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
ลุงเฮิมยังบ่ได้เข้ามาบ่
โดย
คือบ่เราว่าสิเข้ามานี่ผู้สัตว์ลงไปพุ่นเลยอ้าวเนาะ
เราเราบ่รู้บ่
ฮู้เป็นหยังสิบ่ฮู้อืมสัตว์ไปพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยแต่บ่เป็นหยังหรอกมีแต่ระบาดสิเอาเงินไปซื้อเอาเองเด้อ
โดยนะ
โดย <laughs> เอ่ออนุบาลบ่เพิ่นเรียนอยู่
แม่นอนุบาลหาก็เข้าปีนี้แหละ
อื
ปีกายนี่เคยไปฝากอยู่หักเพิ่นให้เพิ่นบ่มีหมู่ก็เลยเอามาฝากกับทวิมทบอมนี่ทวิมทบอมนั่นทบอมอยู่ห้องปหนึ่งแต่เพิ่นอยู่อนุบาลเพิ่นอยากอยู่นำเขานะตะกี้แยกโรงเรียนแล้วเพิ่นบ่อยู่เพิ่นให้ให้นายครูมาส่งว่ะ
ม โดย
เดี๋ยวปีนี้นะใครแน่
อาชีพหลักๆของเจ้าที่ว่าเฮ็ดพากันทำมาหากินนี่มันคือหยังอยู่แถวแถวนี้นะ
เฮ็ดเวียกก่อสร้างธรรมดานี่แหละธรรมดา
ก่อสร้างเนาะแบบ
แม่นบ่มีแบบเป็นหลักเป็นแหล่งอีหลีดอก
บ่มีเป็นหลักเป็นแหล่งเผาลงเผาถ่านก็ได้เผาอยู่บ่
เพิ่นบ่ได้สู่เผาเพราะว่ามันบ่มีเครื่องมือมันบ่มีล้อบ่มีหยังเลย
อื ม
บัดนี้คันสิแบกมันผัดบ่ได้
โดยเวลาฝนตกลงมานี่มันบ่ได้ไหลเปื้อนบ่ได้ซะ
ไหลได้แถวนี้นะไหลเป็นเป็นน้ำเสาะเบิดแถวนี้
อ๋อ
ตกน้ำไหลลงมา
อาๆๆ
ก็
เพราะว่ามันค่อยมันไหลมาแต่แถวทางพู้นก็ปาดนำก็บ่ได้ปาดนำก็บ่ทันมันไหลลงมาสอดเบิด
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยอันเรือนชานหลังนี้นี่ซุมเจ้าปลูกเองบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นปลูกเอง
แสดงว่ามาอยู่แต่กี้ตั้งแต่มันบ่ทันแปลนพู้นแหละเนาะ
แม่นตั้งแต่เขามาอยู่ทางนี้มีหลังเดียวเท่านั้นแถวนี้ยังบ่มีไผเลย
อ๋อ
มีแต่หลังเดียวอยู่ในนี้
คนหลายบ้านหลายเมืองมามาพ้อกันเนาะ
แม่นบัดแล้วก็เริ่มมาทยอยมาทยอยมาไผก็บ่มีก็เลยมามาอยู่ในนี้ก็เลยได้หลายหลังอยู่ในนี้
อืม
แต่กี้ก็มีแต่หลังเดียวแหละอยู่ในนี้
โดยพี่น้องเอ้ยไปเกี่ยวข้าวน่ะไร่เท่าใดอันสาวอันทั้งรวมทั้งเบิดน่ะ
รวมทั้งเบิดบ่ก็ได้ไปจักมื้อสี่มื้อบ่สี่มื้อห้ามื้อนี่แหละ
ฮอดล้านฮอดล้านฮอดอยู่ได้ล้านเนาะ
ได้ บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
บ่ฮอดได้แปดแสนแปดแสนปลายนี่แหละ
อ๋อไผไผสิเอาอีหล่านี่
อันนี้ตอนน่ะพ่อเพิ่นพักเวียกพ่อเพิ่นพักเวียกก็ให้เพิ่นไปรับไปส่งไปโรงเรียน
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย
และมื้ออันพ่อเพิ่นเมือบ้านก็ฝากไว้นำอันเมียลุงน้อยหั้นเมียเฒ่าน้อยหั้นหากใครอยู่เพิ่นบ่สู้ปานใดเพิ่นบ่สู้ดื้อปานใดฝากอยู่นำไผก็อยู่
อ๋อ โดยโดยอ่ะพี่น้องนั่นสินึ่งข้าวเดี๋ยวลูกเราอยากเนาะอันนี้เรื่องแล้วตอนแรกเลยได้บ่นี่
แม่นแล้วแต่แลงเพราะว่าตอนเช้าอุ่นข้าวเย็นซื่อๆเดะ
อ๋อ
อยู่สองคนก็เลยอุ่นข้าวเย็นย้านมันบ่เบิด
ตอนแรกแล้วตอนแรกเลยพี่น้องเอ้ยแต่คักแต่มีต้นไม้ต้นตอกในยามร้อนก็อันน้ำในในจะไปเอามาแต่ไสซะ
น้ำสางเพิ่นเลยตักนำเพิ่นเลย
อ๋อแต่หม้องหั้นบ่
แม่น
น้ำกินเด้อซะ
น้ำกินน่ะซื้อ
น้ำกินน่ะซื้อเอา
โดยซื้อ
อันนั้นเป็นสิเป็นน้ำอาบกับน้ำใช้บ่
แม่นน้ำอาบกับน้ำใช้แต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอิหยังก็เอาน้ำอันนี้ก็ได้
อ๋อ
คือมันควันเนาะ
อา
ตั้งแต่ว่าแบบเราเรากินดิบอิหยังเราก็ได้ซื้อ
โอ้ๆโดยๆ
เอาเข้า
นึ่งเพิ่นนึ่งเทื่อละจักถ้วยเนาะ
มาเทื่อละถ้วยได้อยู่สองแม่ลูก
มาแต่ละถ้วยติเออโอ้หม้องนี้ก็เป็นลักษณะเรือนครัวพี่น้องเอ้ย อืมอันนี้ก็จัดเกียมได้นี่บ่สาวนี่
แม่น
มื้ออันมาสิอยู่ไผได้เนาะ
แม่นอันนี้บางทีก็สิเฮ็ดเรือนครัวย้ายครัวเข้าไปในแล้วสิออกมาอยู่นอก
อ๋อ
เพราะว่าย้านมันยากมันเป็นไม้เดะย้านแบบฟืนไฟหั้นนะ
บ่ หม้องนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเราสิได้อยู่กรรมอยู่ไผเนาะอืมมวยเพิ่นก็
ขาด หัวก็ขาดไปแล้ว
<laughs> มวยมวยก็ขาดคักขาดแน่ดิมวยเพิ่นเนาะ
แม่น
เออหลายหลายอันว่าปวดเข่าแล้วนะพี่น้องเอ้ย
อืม
ขาดคักหลายแน่เด้จักไผรวบแน่บ่จัก
มันดนเลยนะ
มันโดนแน่นี่ก็แล้วแล้วเนาะมื้อแลงนี่นึ่งนี่ก็
แม่น คันสินึ่งหลายก็มันเป็นข้าวเย็นมันมันบ่เบิด
มันพอสิกินเบิดเนาะ
แม่นอยู่สองคนบางทีแม่เพิ่นก็ลงมากินนำบางทีก็
อา อ๋อเรากำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำสร้างเนาะน้ำสร้างที่ว่าจะเว้ากินนี่บ่
แม่น แม่น้ำสางช่วงนี้ก็ได้ใช้อยู่น้ำสางว่า
จักหน่อยเบิดบ่
จักหน่อยเบิด
ตกหน้าแล้งน่ะเบิดแน่เนาะ
ตัวหน้าแล้งก็บ่มีน้ำใช้คือเก่า
อันนี้ก็ขนาดน้ำห้วยก็ยังเริ่มอยากเบิดเลยเธอบางหม้องมันบ่ได้เบิดหน้าฝนแล้วเด้
ไปบีบข้าวให้แม่เฒ่าได้ไหมเว้ย
<laughs> อา
ได้
ลุงเพิ่มฮะลุงเพิ่มโทรมาน่ะพี่น้องเอ้ยเอาซะมีแต่เราสิกลับป่าก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
เอาซะเนาะอ่าเอาไว้ซื้อปลาแดกแป้งนัวกินเด้อ
ขอบใจเด้อ
อ่าเดี๋ยวเราพุ่นน่ะบัดเราคลอดลูกคลอดเต้าพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
โดย
ซั้นเขาก็อาจสิบ่ฮอดพุ่นก็ได้เนาะก็น่าเป็นห่วงอยู่พี่น้องมื้อคลอดลูกคลอดเต้านี่เนาะอ่าขาดหลายอันหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้อนี่
แม่น
เตรียมรับเตรียมมือจักยังบ่ทันมีอิหยังเลย
ยังบ่มีหยัง
มีแต่ถ่านพี่น้องเอ้ย
มีแต่ถ่านนี่แหละ
อื
บ่ได้ซื้อไว้เงินเกี่ยวข้าวเลยซื้อถ่านนี่ก็
ม โดยโอ้ยเนาะเอาจั่งว่ากันอีกทีเนาะสนะอ่า
โดยโดย
จั่งว่ากันฮอดคลอดมื้อนั้นจั่งว่ากันอีกทีพี่น้องเอ้ยเข้ามาอัปเดตเบิ่งเลาอยู่ดอกพี่น้องก็คือสิรับอ่าหนักอยู่พี่น้องเอ้ยเพื่อเราสิออกจากไผแล้วเนาะจักสิเป็นแนวใดเอาซะมีแต่เราขอตัวกลับก่อนเด้อซะเด้อโดยโดยอยู่ดีมีแรงเนาะ
แม่น เด้อขอบใจเด้ อ
ไปพี่น้องเอ้ย อ่า กะมีแต่บ่ยาว สิขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนเนาะบัดนี้ กะอ่า ประมาณว่าเรานี่ ทางพ่อทาอ่าทางแม่แต่กี้นี่ อพยพมาแต่เบียงพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้สิเป็นน้ำสร้าง จักจักเม็ดเนาะ อืมเลิกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แม่ปุ้งพี่น้องจะ เพิ่นแล้วบัดมือเราอันคลอดลูกคลอดเต้าพู้นแหละพี่น้องที่ลำบากเนาะ ในตอนนี้ก็ฮอดเดือนคองแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า เอ้าก็มีแต่บ่ยาวสิขอ จบ คลิปปิดคลิปลงไปก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดคู่สู่สู่คนเนาะ ที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ข้าวต้มขนมบ่บ่ยาว ยืมรถบ่ยาว <laughs> ยืมรถลุงเฮิมพี่น้องเอ้ยพูดดีว่าลุงเฮิมเราไกลไปแล้วพี่น้องเนาะ ต้องย่างไปไกลก็เลยเอาเงินให้หลานเพิ่น ห้าสิบพันพอได้ซื้ออ่า ปลาแดกแป้งนัว เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยบ่ยาวก็มีบ่หลายเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องเนาะถ้ามีพ่อแม่พี่น้อง อยากอ่า ติดต่อเข้ามาช่วยเหลือเราก็ ยินดีเป็นสะพานบุญเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เราก็กำลัง ฮอดเดือนคองนะพี่น้องเอ้ยสิลำบากมื้อคลอดพุ่นน่ะเนาะเอ้าไปก่อนพี่น้องติดต่อมาได้เนาะ สบายดี